ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี้น้อยบ้านโป่ง Channel ครับนำท่านผู้ชมมาที่ค่ายมวย DN มวยไทยยิมครับ ที่บ้านโป่งราชบุรีครับ มาสัมภาษณ์ เกรียนดาวครับ เรียกว่านักชกที่อยู่ในกระแสแฟนมวยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะฮะตอนนี้เรียกว่า พลังโซเชียลนี่หายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นเกรียนดาว อ่ะตอนนี้มาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง การฟิตซ้อม
ก็ดีครับผม
ดีนะครับก็
มากเลย
มีอีกกี่วันตอนนี้ก็ซ้อมเสร็จแล้ว
ครับผมซ้อม
เพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะชกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้น้ำหนักเกินเท่าไหร่เกรียนดาว
เกินอยู่โลนึงครับ
โลหนึ่ง
ครับ
หนักใจไหมกับ1 กิโลที่เหลือ
ไม่ครับสบายสบาย
ไม่หนักใจนะสบายสบายใช่ไหมครับตอนนี้ก็เริ่มซ้อมเบาๆใช่ไหมครับอัดมาเต็มที่แล้ว
ครับ
มีทวนเชิงมี เรียกว่าลงนวมมาเรียบร้อย
ครับ
พร้อมไหมจะมีพร้อมไหม
พร้อมครับ
มีอะไรสะดุดไหมเจ็บไข้ได้ป่วย
ไม่ ไม่มีเลยครับ
ฝากเสี่ยโบ๊ทด้วยตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมทำเต็มที่ครับ
แล้วก็เสี่ยโบ๊ทก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับไฟนี้สะดวกแน่นอนแพ้ชนะไม่รู้แต่ก็เต็มที่
ครับผม ครับเต็มที่ครับแพ้ชนะก็เกมกีฬาครับ
นะ ครับผม เกรียนดาวตอนนี้การฟิตซ้อมดี
ครับ
บำรุงยังไงบ้างบำรุง
บำรุงดีแน่นอนครับก็มีไก่ครับ
โอ้โหนี่
ไก่อบปี๊บครับผม ดีมากครับ
ไก่อบปี๊บลุงน้อยนะครับ
ตัวใหญ่มากครับใช่
นี่นะตัวใหญ่มากนี่กินคนเดียวเลยนะ
ใช่ ครับผม
ตัวนี้นี่เป็นไก่ที่รู้สึกจะเป็นไก่ น่าจะประมาณ3 โล
ครับ
นะครับปกติที่ทำขายนี่ประมาณโล 1โล
ครับ
2ตัวนี้ก็ประมาณ3 โลนะฮะเรียกว่าถ้าหมดแรงหรือไปเหยียบสายไฟช็อตนี่ต้องมาคุยกันหน่อยนะ
ครับ ครับต้อง ครับ
เที่ยวนี้ ถามนิดหนึ่งเจาะลึกหน่อยค่าตัว ยืนยันหน่อยว่าเที่ยวนี้เสี่ยโบ๊ทให้เท่าไหร่
ให้5,000ครับผม
ให้
ครับ
5,000แล้วถามนิดหนึ่ง 5,000 จะตั้งใจจะ จัดสรรปันส่วนยังไง
ก็ เอ่อ ก็ต้องให้ทางผู้ใหญ่เขาอันนี้ ผมก็ไม่รู้
ครับผม แล้วเรานอกจากค่าตัว 5,000 บาท มีอัดฉีดจากใครบ้างที่เห็นในเฟซมีนี่
มีครับมี
มีอัดฉีด
เยอะเลยครับ
เยอะเลยประมาณถึง 5,000 ไหมถ้าชนะก็ได้ร่วมๆหมื่นไหมไฟนี้
น่าจะถึง
น่าจะถึงนะเพราะฉะนั้นแล้ว แรงจูงใจและความมุ่งมั่นมีแน่นอน
ครับ
ใช่ไหมครับก็เอาสุดท้ายเลยฝากไปถึงคู่ต่อสู้ด้วย
ก็ฝากถึงจิ้งเหลนไฟนะครับให้เตรียมตัวมาดีๆครับผม สู้กันเต็มร้อยครับผมลงมาก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
ชัยชนะเป็นเกมกีฬาแล้วก็ฝากถึง
ใช่
FC ด้วย
ก็ฝากถึง FC แฟนคลับนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันศุกร์นี้นะครับถ่ายทอดทางเพจมวย89ครับผม หรือว่าทางช่อง True for You 24ครับเวลา6โมงเป็นต้นไปครับผม ครับ